ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียวคงคุณค่ามานาน ทิพยประกันภัย มาสคาร่ามิสทีน Iron Curve สนุก ดอท คอม เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
วันนี้หลังจากที่ได้ร่วมกิจกรรมกับคิดซาเนียแล้ว น้องๆจากมูลนิธิรวมไปถึงจิตอาสาและดาราจิตอาสาของเราจะได้เรียนรู้อะไร จากคิดซาเนียนี้บ้างครับ
โหพระเจ้า คือตอนนี้เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นนะครับ คือเดินมาแล้วก็เห็นแบบ เฮ้ยทำไมแต่งตัวกันดูเป็นเหล่าแดนเซอร์ขนาดนี้ เด็กๆกำลังจะมาเต้นเพลงพี่ไอซ์อ่ะ คิดดูดิโหแบบ นี่ตื้นตันนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะเต้นอะไรกันนะ โอ้โหโหเป๊ะเป๊ะ เฮ้เฮ้ ตอนนี้นะครับไอซ์นะครับมาแอบดูเด็กๆคนเก่งนะครับทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ นี่เป็นหน่วยของการประถมพยาบาลไม่ใช่แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะเพราะว่ามีการสอนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพยาบาลนะครับในทุกรูปแบบเลยนะครับอยู่ด้านใน ก็ตอนนี้นะครับเด็กๆก็กำลังฝึกปฐมพยาบาลสำหรับพี่ที่ป่วยแล้วก็แบบเป็นลมไปนะครับ ซึ่งก็จะต้องทำให้เขาตื่นขึ้นมานี่คุณหมอก็สอนอยู่นะครับ ไหนไหนถ้าเจอถ้าเจอคนไข้สลบอยู่อย่างนี้หนูทำยังไงคะ ทำยังไงคะ อ๋อวัดความดันก่อนนะคะ โอ้โหเอาละครับวันนี้นะครับเราทำกิจกรรมกันมาหลายกิจกรรมมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไป <coughs> จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่า
อ่ามาเลยค่ะ อย่างแรกที่เราต้องใช้กันนะคะ ฟังฟังอัตราการเต้นของหัวใจของผู้ป่วยก่อนนะคะ ฟังเลยค่ะ หัวใจอยู่ด้านไหนคะ อ่าด้านนี้นะคะ ได้ยินเสียงหัวใจของผู้ป่วยไหมคะ อ่ะได้ยินเลยแต่คุณหมอท่านอื่นเลยค่ะ คุณหมอฟังค่ะ ได้ยินไหมคะ
หลังจากที่ทำกิจกรรมนะครับมาหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยความรู้สึกกันดีกว่าว่ากิจกรรมวันนี้ที่ทำไปเนี่ยรู้สึกอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่พี่ๆอาสาก่อนดีกว่าเนาะพี่ๆอาสารู้สึกยังไงบ้างครับ กับกิจกรรมในวันนี้ครับพี่ๆครับ
ก็กิจกรรมวันนี้นะครับ สนุกมากเลยครับ ได้ดูแลน้องๆ พาน้องๆไปทำเป็นหมอบ้าง เป็นนักดับเพลิงบ้าง ก็สนุกสนานมากเลยครับ
ก็พาน้องไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ ตำรวจ
อ่
อ่าทำอะไรบ้างนะซูชิใช่ไหมอ่าบางคนเป็นนางแบบอ๋อมีหลายอาชีพเลยทำให้น้องๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆโตขึ้นจะได้รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เหรอผมด้วยเหรอผมด้วยผมด้วย เนอะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆนะคะ ก็รู้สึกดีมากค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆ แล้วเหมือนแบบ
นะ
มาเที่ยวกับน้องแบบเอ่อย้อนย้อนวันวานความฝันตอนวัยวัยวัยเด็กค่ะ
ใช่ไหม เนอะสนุกสนานเนอะอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกนะครับจากตัวแทนของเด็กๆกันดีกว่าว่าน้องๆรู้สึกยังไงบ้างวันนี้นะครับตัวแทนหล่อที่สุดในที่นี้เลยนะครับปรบมือดังๆให้น้องหลงไหนหลงครับหลงหลงรู้สึกยังไงบ้างครับไหนบอกผ่านสื่อหนะครับวันนี้หลงมาทำกิจกรรมอะไรไปบ้างครับผมเมื่อเช้า
สนุกมากเลยครับ
ครับ
ได้ทำ กล่องชาเขียว แล้วก็
อ๋อได้ทำกล่องชาเขียวด้วย
แล้วก็ได้เล่นของต่างๆ
อ๋อได้เล่นของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยหลงครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับผม
เชฟครับ
เชฟครับเชฟที่ทำอาหารใช่ไหมครับเชอรี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
คุณครูค่ะ
อยากเป็นคุณครูใช่ไหมลูกโอ้โหดีมากเลยได้ให้ความรู้เด็กด้วยเนาะฟังความรู้สึกของทั้งพี่ๆอาสาและก็น้องๆไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาถึงพี่ไอซ์แล้วกันเนาะสำหรับตัวไอซ์เองนะครับต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับที่ชวนไอซ์มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับการที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆเด็กๆเนาะพี่ไอซ์ชอบอยู่กับเด็กๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เราได้มีโอกาสเรียนรู้ไปกับน้องๆด้วยรวมถึงทำให้น้องๆมีความสุขด้วยวันนี้มันก็เหมือนการแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกันเนาะขอบคุณมากๆนะครับทางรายการที่ให้โอกาสไอซ์มาผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนด้วยที่น่ารักกับพี่ไอซ์แล้วก็ชวนพี่ไอซ์มาทำกิจกรรมวันนี้นะครับเอาล่ะวันนี้นะครับก็มีความสุขกันมากแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นไอซ์ขออนุญาตส่งต่อช่วงเวลาดีๆต่อไปให้กับทางอาหนิงเลยนะครับพวกเราไหนมาทำสัญลักษณ์เพื่อเป็นการบอกลากันวันนี้หน่อยหนึ่ง สอง สาม See you.
คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งความหมายของการให้ โดยการถ่ายภาพแล้วโพสต์ลง Instagram แล้วติด แฮชแท็ก ทำดี
พิเศษสำหรับผู้โชคดี ห้า ท่านแรก ที่ร่วมโพสต์รูปความหมายของการให้ แล้วติด แฮชแท็ก ทำดี ที่มีการกดไลค์มากที่สุด รับบัตรเข้าเมืองคิดส์ซาเนียกรุงเทพ ฟรีท่านละ สอง ใบ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทางรายการปันฝันปันยิ้ม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด่วนจำนวนจำกัด
ขอบคุณ อาสาสมัครจากสนุก ดอท คอม ที่เปิดโอกาสพาน้องมาเที่ยวให้น้องได้สร้าง ความฝันหรือสวมบทบาทในอาชีพที่พวกเขาจะเป็นและการสร้างชีวิตของพวกเขาให้สมกับตามที่เขาต้องการ ขอบคุณคิดซาเนีย แหล่งเรียนรู้คู่ความบันเทิงที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้เข้ามาสวมบทบาทกับอาชีพที่เสมือนจริงและได้ปฏิบัติจริง หากท่านผู้ชมต้องการชมรายการย้อนหลังเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแล ปันฝันปันยิ้มหรือส่งข้อความเข้ามาได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งห้า ห้าห้าหกแปด กลับมาพบกับการแบ่งปันโอกาสน้ำใจและรอยยิ้มในรายการปันฝันปันยิ้มได้ใหม่นะครับในวันพฤหัสบดีหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับวันนี้ทีมงานทุกคนและผม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ แนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ปันฝันปันยิ้ม
จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน